อ้ายคงบ่ฮักน้องอย่างจริงใจ สิ่งเว้ากันไว้ถึงบ่มีค่า ทุกอย่างแค่หยอกเบิ่งออกดอกนา เสื้อใจ
คุณไม่คิดถึงฉันทำไมคิดถึงเธอเนี่ย ชาตุชา <laughs> ทำไม Family รู้ไหมเวลาโมนาใส่เสื้อผ้าเซ็กซี่เซ็กซี่คือเอ่อชาตุชาไม่เคยเข้ามาเลยเวลาโมนาใส่เสื้อผ้าอันนี้ เวลาโมนาใส่เสื้อผ้าอันนี้เธอเข้ามาดูโมนาประมาณห้าครั้งห้าครั้งแล้ว เออจริงๆ very เสียใจเนี่ย เวลาใส่เสื้อผ้านิดหน่อยไม่เคยดูโมนาเลย เอ่อ คุณชาลี บอกโมนาให้เข้าใจได้ไหม ทำไมโมนาต้องคิดถึงชาลีเวลาชาลีไม่คิดถึงโมนา ให้เข้าใจได้ไหมโมนาไม่รู้อ่ะ ดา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  สองสองสองถึงสาม สองถึงสามคืออะไร ไอ้ยตรงนี้ Family พูดเยอะอย่างนี้ทำไม Family ตื่นเต้นอย่างนี้อ่ะ 我โมนา <coughs> คุณคิดถึง ฉันไหม ชาลี โมนาไม่คิดถึงเธอค่ะ <laughs> ทำไม Family ดี เอ็น ทำไม Family มีความสุขอย่างนี้บอกเวลาโมนาลงเพลงเวลาโมนานัดแสดงไม่ไม่ไม่ exciting อย่างนี้ ตอนนี้แค่มีหนึ่งผู้ชายเข้ามาทำให้ Family มีความสุขอย่างนี้ I'm very เสียใจ อันจริงๆ very เสียใจเสียใจที่สองคือโมนาใส่เสื้อผ้าอันนี้เขาอยากมาหา โมนาอยากทำให้เขาเสียใจรู้ไหมเวลาโมนาใส่เสื้อผ้าเซ็กซี่เซ็กซี่ใส่เสื้อผ้านิ่มหน่อยแล้วก็อันตรายเสื้อผ้ารู้ไหม โมนาจะพูดฉันไม่รักเธอแล้วโอเคแต่ตรงนี้ใส่เสื้อผ้าอย่างนี้ก็ไม่มี power รู้ไหม He's gone. Okay, he's gone. เวลาใส่เสื้อผ้าสวยๆพูดอย่างนี้จะมี power ใช่ไหมอ่าจริงๆอ่า。